สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูนี่ นะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ กรรไกรตัดกิ่งไม้ของ DEWALT นะครับ แล้วก็มีของแถมให้ เรามาแกะกล่องกันดีกว่า นี่ครับ คัตเตอร์ ชึบปัดต้องเลย นี่ครับแกะกล่องมาเขาจะเป็นอย่างนี้นะ เป็นกล่องกระดาษ นี่นะครับ กล่องไม่มีอะไรละหมด มีคู่มือนะครับ คู่มือก็ค่อนข้างใหญ่เลย ใหญ่มาก ตัวนี้เป็น 18 โวลต์นะครับ อยากให้ดู ตัวนี้เป็นรหัส DCMPP568 นะครับ แบต เอาผมเอาแบตไปทิ้งไว้ไหนเนี่ย นี่ครับ ก็ผมจะใช้กับแบต 4 แอมป์นะครับ 18 โวลต์ เวลาใส่ก็นี่สไลด์เข้ามาครับ กด ชึบ อันนี้ก็มันยังไม่สามารถกดได้นะ กดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็เปลี่ยนมุมก่อน อ่ะ ชึบ นี่นะ เวลาใช้งานนะครับ มันจะมีตัวนี้อยู่ เราต้องกดลงมาอย่างนี้นะครับ กดลงมาอย่างนี้ ก็ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ brushless นะ ยังเป็นแปรงถ่านอยู่ เห็นไหมเวลากด ยังมีอันนั้นอยู่ ความแรงอยู่ที่ 77 เดซิเบลนะครับ เราไปลองตัด กิ่งไม้กันดีกว่า แต่เวลากดนะครับนี่ ต้องกดลงตรงนี้ก่อนนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็น safety ของเขาครับ กดลงมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ ถ้าเราไม่กดนะครับ มันจะไม่สามารถกดได้เลยนะ แล้วก็กดมาอย่างนี้ ไปเดี๋ยวเราไปลอง test กันดีกว่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันแรงขนาดไหน แต่แอบแบบแอบเซ็งนะ คือแบบ <coughs> แอบเสียดายอ่ะ มันไม่ใช่ brushless อ่ะ ถ้าเป็น brushless น่าจะแบบ อันนั้นกว่านี้ น่าจะแบบดีกว่านี้ เอ๊ะมันยังเป็นแปรงถ่านอยู่อ่ะ เรามาลองตัดกิ่ง เอากิ่งอะไรดีอะ ตัดกิ่งอะไรดีตัดกิ่งอะไรดี ลองอันนี้ไหมเขาเคลมว่าสามารถตัดได้กี่มิลนะ เหมือนมันได้4 เซนอะผมลองอันนี้ไหม ว่าใหญ่ไปเปล่าวะ ลองดูก็ได้ อ้าวไม่ติดอีก แบตหมดเหรอ ทำไมมันไม่ได้เมื่อกี้ โอ้ <laughs> ตัดได้เฉย ดูความใหญ่ของเขานะครับเนี่ย ก็ถือว่าใหญ่นะตัดแบบ มันน่าจะแบบเมื่อกี้มันงับกี่ครั้งอะ3 ครั้งได้ แล้วก็เขาจะมีตัวนี้มาให้นะครับนี่หกเหลี่ยม เอาไว้ขันแบบเอาใบมีดออกมารับนะครับ เราลองอันไหนดีลองอันนี้อะ ผมลองตัดให้ดูนะ ก็คือกดประมาณ2 ทีนะครับ ถ้าบางอันก็คือทีเดียวขาดเลย โอ้ ง่ายมาก ชิลเลยอะแต่ แอบมองว่ามันน่าจะกินแบต ระดับหนึ่งเลยนะ ลองท่อนนู้นไหม ท่อนใหญ่ท่อนใหญ่ นี่ดูความใหญ่นะครับ โอ้ ชิวๆ ตัดกิ่งไผ่คานนี่ก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับผม สบายสบายแล้วอย่างอื่น เดี๋ยวลองดู อันนี้มันยังอ่อนอยู่ นี่ โหตัดง่ายมาก ชึบเดียวขาดนะครับ ไปผมจบรีวิวแค่นี้นะครับผม